แมวเหมียว แมวเหมียวหลับกันสบายเลยเนาะ ฝนตก ฝนตก <laughs> หลังจากกินข้าวเช้าแล้วก็ไม่มีที่เล่นที่ไหนแล้ว ไม่ได้ออกไปเล่นตรงไหนแล้ว นอนหลับกันดีกว่า มีใครบ้างดูสิ เทาอ่อน เทา <laughs> เทาสองเทา เทาเล็กเทาใหญ่ อันนี้ใครอีก นอนอะไรดำๆ น่ะ ดำๆ อันนี้ดำเล็กตาหวาน ดำขาว ดำขาวเทา ดำขาวเล็ก นี่ดำขาวใหญ่ อันนี้ใครเนี่ย จำไม่ได้เลย อันนี้ใครลูก ลายหางม้วน บุญทอง ทองเข้ม นี่ใครอีก ใช่ไหม จำผิดป่ะ จำจุลี นิดมณี มณีนิน เทา เทาอ่อน หนึ่งอนง หนึ่งอนง มณีทรัพย์ มณีทรัพย์ นี่ใคร ทรัพย์ทวีกับหนึ่งเดียว ทรัพย์ทวีหนึ่งเดียวนอนตรงนี้ สามสีเล็กกับใครเนี่ย น้องสองสีตาหวาน นี่ใคร บุญสม บุญสมกับใครตรงนี้ ใครนี่นอนอยู่นี่ ใครเอ่ย น้องทอง น้องทองนอนตรงนี้ ศรีสุดา ศรีสุดานอนตรงนี้ลูก ศรีสุดา ศรีสุดา ใครนี่ บุญทวีโชค บุญทวีโชค บุญทวีชัย บุญทวีทรัพย์ อันนี้ใครเอ่ย เพชรดำน้อย เพชรดำน้อย อันนี้ใคร ทองเล็ก ทองเล็กอยู่นี่ ทองเล็ก ทองเล็กอยู่ตรงนี้ ทางนี้ใครอีก ทางนี้ แม่ปราณี ปราณี เจ๊ปราณี ใครนั่งนี่เลย ใครเนี่ย บุญชอบ บุญชอบ นั่งเกาเกาเกาอะ จ๊ะเอ๋ ใครเอ่ย <laughs> อาจารย์เอ๋นะ เออ น้องปราณีอยู่นี่ เมื่อกี้หลวงปู่จำผิด น้องปราณีอยู่นี่ ปราณี ทางนี้ไม่ใช่ปราณี เมื่อกี้หลวงปู่พี่ผิด นี่โชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์ นอนตรงนี้ครับ จำผิดไปนิดนึง เพราะลายเหมือนกันเนาะ นี่ใครเนี่ย ทองเข้ม ทองเข้มเนี่ยลูก น้องสามสีใหญ่ สามสีใหญ่นี่ราคา ใครอยู่ตรงนี้ บุญทอง <laughs> บุญทอง แอะ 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 บุญทอง นี่ใคร นี่ใคร ส้ม น้องส้มขาว ส้มขาวอยู่นี่แล้วลูก ส้มขาว นอนกันคนละที่ละที่ หลับสบายเลยนะ เป็นใครเอ่ย พี่ชิดชัย พี่ชิดชัยอยู่นี่ เด็กๆ นอนหลับกันสบายสบาย โอ้ หลับกันหมดเลยเนาะ ฝนตกไม่รู้ไปเล่นที่ไหนก็นอนหลับกันละ สีพาย โอ้ย สีพาย สีพายกำลังมาแล้ว สีพายมา สีพายไปหลบอยู่ที่ไหนลูก กำลังมา เปียกฝนเลยเนี่ย โอ้ เปียกหมดเลย หลังเปียกหมดเลย ไปนอนไหนมาลูก หืม นอนไหนมา นอนไหนมา นอนในเจดีย์เหรอ สีพายชอบนอนในเจดีย์ นอนในเจดีย์ได้ยินเสียงหลวงปู่ออกมารอ วิ่งมารอเลย วิ่งมาเลย <laughs> เพื่อนๆ เขาหลับกัน ฝนตกเขามานอนหลับกันหมดแล้ว นี่ดาราของเราที่ทุกคนตามหา ทุกคนถามหาอยู่เนาะ น้องส้มทอง น้องส้มทองมองไม่เห็น ส้มทองมองไม่เห็น โอ้ ส้มทองมองไม่เห็นลูก ส้มทองไปไหนไม่ได้ลูก นอนไม่เห็นแล้วนะ หลวงปู่พาไปนอนกับเพื่อนๆ ลูก เอาส้มทองนอนกับเพื่อนตรงนี้ลูก นอนนะ นอนกับเพื่อนอยู่ตรงนี้น้อง ไม่ได้ไปไหนแล้ว เห็นเพื่อนไหมลูก นี่ได้กลิ่นเพื่อนไหม เห็นเพื่อน กลิ่นเพื่อนไหม กลิ่นเพื่อน นอนนี่ นอนนี่แหละ นอนนี่แหละ <laughs> เดินไปไหนไม่ได้ลูก เดี๋ยวเปียกเนาะ อยู่นี่สบายเลย นอนเลย นอนเลย หาที่นอนมุดเลยลูก มุดเข้าไปเลย เข้าไปกอดเลยครับ เข้าไปกอดกับเพื่อนเลย นอนกอดกับเพื่อนเลย ไม่ต้องตามหลวงปู่แล้ว เพื่อนนอนหลับอยู่นี่ ตอนนี้นะ หลวงปู่หาอาหารให้พี่สีพายกินก่อนนะลูกเด้อ พวกเรากินหมดแล้ว สีพายกำลังมา ไม่ได้กินข้าว นอนไหนมาไม่รู้ นอน นอนกับเพื่อน เออ นอนด้วยกันเลย <laughs> นอนด้วยกันเลยครับ เด็กๆ เขารักกันดีนะลูกนะ เด็กเขารักกันดี ส้มทองนอนด้วย อ่ะ นอนด้วย เออ เรานอนกอดกัน กอดกัน อ่ะ กอดกันไว้ กอดกันไว้ พวกเราเด็กวัดด้วยกันเนาะ รักกันสุขสันต์สบายใจ อ่ะ น้องส้มทองครับ นอนหลับก่อนแล้วเนอะ เดี๋ยวตื่นมาค่อยเช็ดหน้าเช็ดตาทำความสะอาดนะลูกนะ นอนหลับ นอนหลับนะลูกเนอะ เอาข้าวให้พี่สีพายกิน พี่สีพายลุยฝนมาเปียกหมดเลย กินข้าวเสร็จแล้วลูกเด้อ กินข้าว กินข้าว ข้าวคลุกกับปลานึ่ง ซื้อเนื้อปลามานึ่งให้เขาคลุกกับข้าว วันนี้ฝนตก ฝนตกอาหารเปียกไม่มีลูกเนาะ กินอาหารเม็ดก็กินแล้ว อันนี้กินอาหารข้าวสุก พี่แมวก็กินข้าวสุกด้วยกันทั้งหมดแล้วนะ ข้าวสุกคลุกกับเนื้อปลา เนื้อปลาตัวใหญ่ มานึ่งแล้วก็ฉีกๆ คลุกให้เขากินนะครับ กินเลยลูก กินเลยลูกเนอะครับ วันนี้หลวงปู่ก็ขอนำภาพ ในบรรยากาศที่ฝนตก น้องๆ เหมียวไปวิ่งเล่นที่ไหนไม่ได้ก็นอนหลับกันเนาะ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่าน สาธุ กินข้าวเลยลูกเด้อ กินให้อิ่มเลยลูก ไปละนะ ใครอยู่บนนั้นก็มีนั่นน่ะ ใครล่ะ ใครนอนบนนั้น เออ ใครน่ะ นอนบนนั้น น้องอะไรวะ จำชื่อไม่ได้ คอขาวๆ หน้าดำๆ สีดำๆ โชคทวี โชคทวีทรัพย์ ไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ เพชรดำน้อย อ๋อ เพชรดำน้อย รู้แล้ว เพชรดำน้อยอยู่นั่น มีน้องสมบูรณ์ สมบูรณ์อยู่นี่ มีอีกหลายเหมียวไม่เจอไม่เห็นนะลูกนะ นอนหลบอยู่ไหนไม่รู้ มีน้องสมบูรณ์ สมบูรณ์ทองเล็ก โชคทวีทรัพย์ ศรีสุดา มีจินตลากับเจนวรัตน์อยู่ทางกุฏิหลวงปู่ หลวงตานู่นเนาะ ดำหางกวักอยู่ไหน นอนกัน นอนกัน พักผ่อนเลยเด้อลูกเด้อ โอ้ย กอดกันดี กอดกันอุ่นดีนะ กอดกันอุ่นดี ครับ น้องเหมียวอยู่กัน พร้อมหน้าพร้อมตา หลวงปู่อาจจะเรียกชื่อสับสนไม่ครบเนาะ ใช่ไหมลูก <laughs> อันนี้ใครตอนนี้จำไม่ได้ นั่งทับอยู่ แต่ถ้าเห็นหน้าเห็นตาเห็นรูปทรงก็จำได้อยู่เนาะ หลวงปู่ตั้งชื่อน้องเหมียวก็ตั้งตามลักษณะเด่นที่พอจะจำได้ให้เขาได้ ไม่สับสนไม่งงนะ หลวงปู่จะได้จำได้ด้วย นี่ใคร อ๋อ นี่ไง ลายหางกวัก ลายหางกวักอยู่นี่ ลายหางกวัก ไอ้ดำหางกวักอยู่นี่ ดำหางกวักนอนอยู่นี่ เออ หลวงปู่จำไม่ได้เลย ครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ